อ่ะทุกคนสวัสดีครับผม อันนี้ก็เป็นตำแหน่ง carry นะครับผมซึ่งผมเล่นเป็นโจ๊กเกอร์นะครับผมก็ โจ๊กเกอร์เนี่ยเป็น carry ตัวหนึ่งที่ อ่าเก่งต้นเกมนะครับผม late game นี่ก็จะเก่งกับพวก mage หรือ carry กันเองนะ แต่ว่าจะไม่เก่งกับพวก tank หรือ fighter นะครับผมเพราะว่ามันตีค่อนข้างที่จะ จะว่าแรงมันก็ กึ่งๆแรงนะครับผมสำหรับพวก fighter tank นะ คือตานี้เนี่ยฝั่งเขาเปิดมาเป็นเอลสูใช่ไหมเอลสูใช่ไหมผมก็เลยเปิดเป็นโจ๊กเกอร์ไปเลยนะครับผม คือโจ๊กเกอร์มาชนะเอลสูนะ เพราะว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยมันมี skill ที่กันกายภาพนะครับผมเวลาเอลสูมันซูมเราเนี่ย เราก็แค่กด skill โล่นะครับผมแล้วเราก็ใช้บ้องไฟเนี่ยยิงใส่เอลสูไปนะครับผมก็ นั่นแหละครับคือโจ๊กเกอร์มันก็เลยชนะทางเอลสูนะครับผม จริงๆผมก็กะจะเล่นลาวิลเหมือนกันนะ แต่ว่าเขาหยิบมีหน้ามาแล้วด้วยนะครับผม เพราะงั้นตานี้เนี่ยโจ๊กเกอร์ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่น่าจะเล่นได้นะ เพราะว่าเรามีเพน่านะผมคือ จะเล่นคาเฟนี่ก็นะ คือมันก็แพ้ทางมีน่าอยู่นิดนึงนะผมคาเฟนี่เนี่ย ผมก็เลยหยิบเป็นโจ๊กเกอร์นะครับผม คือหลายคนอาจจะบอกว่าหยิบโจ๊กเกอร์มาฝั่งเขาก็หยิบเพนหรือคีล่าอะไรอย่างนี้มาแก้สิครับ ก็ ก็แก้ได้เหมือนกันนะ แต่ก็แก้ได้แค่ต้นเกมนะครับผมเพราะว่า กลางเกม late game เนี่ยโจ๊กเกอร์มันก็ออก item แก้เกมมาได้เหมือนกันนะครับผม อย่างที่ผมบอกนะว่าการออก item ตามสถานการณ์นี่คือสำคัญมากนะผมในการไต่ rank นะ ก็กด win rate โชว์เป็นหนึ่งทีนะผมเพื่อความมั่นใจให้ทีมนะครับผมก็ฝากเขาหยิบเพนนะมาป่านะผมก็คือเอามาแก้ทางผมนะ เพื่อที่จะได้ล้วงผมได้นะผมเพราะงั้นการออก item เนี่ยผมจะออกดาบสีม่วงนะผมต้านเวทนะ เพราะว่าจะได้ทั้งตีไวได้ damage แล้วก็ต้านเวทนะผม แล้วก็จะไปออกเกราะทอยด้วยนะผมก็ การออก item เราจะขึ้นเป็นจอเกาะเล็กก่อนนะผมหนึ่งชิ้นนะแล้วก็ค่อยไปขึ้นอย่างอื่นต่อเป็นพวกต้านเวทนะผมรองเท้านี่ก็จะออกเป็นรองเท้าต้านเวทนะ แต่ว่าต้นเกมผมจะออกเป็นเฮอร์เมสก่อนนะครับเพราะว่าเอาวิ่งไวนะผมวิ่งเข้าเลนหรือวิ่งไปแท็กเลนนะผม ป่าเราเริ่ม buff ฟ้านะผมผม up skill หนึ่งมานะตอนเวลหนึ่งนะผมเดี๋ยวก็ช่วยป่าฟาร์มนิดนึงก็ได้นะผมรอประมาณสามสิบวินะก็ ยิงไปเลยนะผมเรียบร้อยนะแต่ว่ามีหน้าเขาเดินเข้ามาพอดีนะผมเห็นจาก minimap นะผมก็เลยไปช่วยนะ ก็เราพลังแฝงรวยมาด้วยนะผมก็เลยมาช่วยได้นะเพราะว่าเราตีไปจะได้เงินด้วยนะผมต่อให้เข้า creep ไม่ทันหนึ่งตัวเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะเพราะเราได้เงินอยู่นะผม แต่สรุปคือผมก็เข้า creep ทันนะก็นั่นแหละครับก็เลยรวยๆเลยนะผมเดี๋ยวผมจะให้ดูจังหวะต่างๆนะว่าทำไมถึงชนะเอลสุได้นะครับผม เอลสุน่าจะซูมนะผมก็ skill เห็นไหมเอลสุเขาซูมโดนผมนะแต่ว่าเลือดผมไม่ลดเลยนะเพราะว่าผมมี skill สองนะครับผม skill สองนี่คือมันจะต้าน damage กายภาพนะคือมันกัน damage กายภาพเลยนะผม แต่ว่าไม่กัน true damage กับ damage เวทนะ ก็ฝั่งเขาเลยหยิบเพนมาแก้ผมไง เพราะว่าเป็น damage เวทนะผม คือโจ๊กเกอร์กับเอลสูเนี่ยมันพอๆกันเลยนะสำหรับผม เอลสูเนี่ยมันตีนัดละพันกว่าๆนะพันห้าพันเก้าอย่างเงี้ย โจ๊กเกอร์มันก็ตีนัดละพันสามถึงพันเจ็ดนะครับผม ประมาณนั้นอ่ะ อ่ะเดี๋ยวดูจังหวะนี้อีกทีนะผม อ่ะเห็นไหมเขาจะซูมมาพอดีก็กด skill สองไปนะผมก็เออจริงๆ ถ้าจะเล่นโจ๊กเกอร์เวลาเจอเอลสูนี่ต้องมั่นใจในตัวเองด้วยนะว่าจะกัน damage ได้นะครับผม แต่โดยธรรมชาติแล้วโจ๊กเกอร์มันชนะเอลสูนะ ก็สำหรับผมเนี่ยตำแหน่ง carry นะครับผมเอลซูเนี่ยเป็น carry ที่เก่งที่สุดนะสำหรับผมนะ คือหลายคนอาจจะบอกว่าเป็นฮายานะแต่ว่าฮายาเนี่ยมันไม่ได้เก่งในเลนนะครับผมมันเก่งแค่ teamfight นะ แต่เอลซูเนี่ยมันเก่งทั้งในเลนแล้วก็ teamfight เนี่ยมันก็ poke แรงนะครับผม เพราะงั้นสำหรับผมผมให้เอลซูเนี่ยเป็น carry No หนึ่งนะ แล้วก็ฮายาเนี่ยเป็น carry No สองแต่ว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยมันชนะเอลซูนะผมคือมันเป็นตัวชนะทางไงแต่ว่าไม่ได้เป็นตัวติด meta นะครับผม ก็ประมาณนี้นะ มันก็อย่างนี้แหละครับเกม MOBA นะผม มันมีตัวชนะทางแพ้ทางแล้วก็มีตัวที่โกงนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะ เราได้มังกรตัวแรกมานะผม อันนี้ creep เราโดนตัดไปแล้วนะ creep หมดนะผมก็ตีมังกรแล้วก็รีนะผม มังกรเล็กอะที่มันบินบินนะครับผมรี mana นะผม คือมันไม่มีอะไรทำอ่ะ คือผมออกรองเท้าเฮอร์เมสด้วยนะต้นเกมนะ มันก็วิ่งไวอยู่แล้วนะผมเราก็เลยรีเลือดนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรทำอยู่แล้วนะ ก็เดินไปนะผม เนี่ยผมออกจอเกาะชิ้นเล็กมาใช่ไหม ตอนแรกผมก็กะจะออกโอมิอาร์มนะ แต่ก็เปลี่ยนเป็นทอยนะผม คือเอาต้านเวทมา แล้วเพนมันก็จะล้วงผมไม่ได้นะ แค่นี้แค่เราออกต้านเวทมาสักชิ้นสองชิ้นเนี่ย เพนมันก็ไม่น่ากลัวแล้วนะผม มีใครยังแก้ทางเพนไม่เป็นอยู่ไหม คือมันเป็น basic มากๆเลยนะ การแก้เกมนะผม อันนี้เราก็ออกต้านเวทไปเรื่อยๆนะ ฟาร์มเงินไปเรื่อยๆนะ เราพลังแฝงรวยมาอยู่แล้วนะผม กลางเกมอ่ะเราก็มีเงินแล้วนะ เอาจริงๆ แล้วโจ๊กเกอร์ก็เป็นตัวหนึ่งที่ชนะเลนได้นะ เพราะว่ามันมี skill ที่ poke ไกลอยู่เหมือนกันนะผม มี skill โล่ด้วยนะเห็นไหมก็ poke เข้าไปอย่างเงี้ยเออทีละนัดสองนัดก็พันกว่านะผมก็ตีป้อมไป เนี่ยมันก็ชนะเลนได้อยู่นะ ผมต่อให้ไม่มีมีหน้าผมก็น่าจะชนะเลนได้นะ มันชนะทางนะครับ ก็ไม่เป็นไรโหเกือบโดนซูมลาดนะ มาเช็คนะว่าเขามี trap หรือเปล่าไม่มีนะผมแสดงว่าใช้ sense นะ โอเค เดี๋ยวต้องรอนะผมไปแอบอยู่ในพุ่มดีกว่า โอเค ไม่มี trap นะ ผมก็เช็คนะ เดินเช็ค trap นะผมดักรอเลยนะจังหวะนี้ แต่จังหวะนี้ผมเดินหลุด trap นะ ไม่ใช่เดินหลุด trap ดิ เดินหลุดพุ่มนะผมแล้วผมไม่เห็นด้วยไง ก็แลกกันไปหนึ่งทีนะผมแต่เรามีเพน่านะรีเลือดเรื่อยๆนะผม เปน่าหรือเพน่านะ คือมันจะ remodel แล้วนะผมก็น่าสงสารคือมันไม่ได้ remodel แต่ว่าเพน่าตุยนะผมในเนื้อเรื่องนะ น่าจะเคยเห็นกันหรือเปล่า ในเนื้อเรื่องมันตุยนะผม โดนวีล่านะวีล่าอยู่ฝั่งตรงข้ามด้วยนะเออตานี้ <laughs> เนี่ยเพนวิ่งมาเนี่ยผมก็ ulti เข้าไปได้นะ ulti ของโจ๊กเกอร์ก็ค่อนข้างที่จะ จับทางได้นะผม ulti โจ๊กเกอร์ชนะเอเลนดอร์อยู่นะผมมันเหมือนพวกวีล่าไอจุ๊บวีล่านะผม มันน่าเกลียดเหมือนกันนะ ulti ของโจ๊กเกอร์ เนี่ยเดี๋ยวเราเดินไปตีมีหน้านะตีได้นะเราตีทีละแบบแรงนะผมคือมันตีแรงอ่ะโจ๊กเกอร์คล้ายๆเอลสูนะผม ตีช้าแต่ก็ตีแรงอะไรประมาณนั้นเล่นโจ๊กเกอร์เนี่ยคือผม เห็นบางคนเขาเล่นสายตีไวนะตีติดคีด้วยนะผมแต่ผมไม่ได้เล่นสายนั้นเห็นไหมผมแบบ มีโล่กัน damage นะผมแล้วก็วิ่งไปแจ๊ะหนึ่งทีนะผม ก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเคลียร์คีไปนะผม เราจะน่าจะเอาป้อมให้ได้นะ ต้องเอาป้อมให้ได้นะผมไม่งั้นไม่คุ้มแน่อ่าก็ตีป้อมไป เนี่ยมีโล่นะผมมีเพน่าอีกนะ เพน่าเราจะเอาเอลสูหรือเปล่าจะเอานะผมแต่ผมตีป้อมอยู่ แล้วก็ถอยออกมาโป้ง skill หนึ่งคือผมไม่ได้เล็งเอลสูเลยนะแต่มันไปโดนเองนะผมก็เลยได้เอลสูมานะงงเหมือนกันนะจังหวะนี้ ตี creep ไป มีเพน่านะเพน่าส่วนตัวนะผมบ่อเลือดส่วนตัว อืมอัดเข้าไปมีน่าเห็นไหมมีน่าจะตายแล้วนะโดนไม่กี่ทีก็จะตายแล้วนะผม เราได้ป้อมบนมาแล้วนะเคลียร์แท็บด้วยนะผม คือผมกะจะเคลียร์ creep สูงไงแต่ก็นั่นแหละครับ mana หมดพอดีนะผมแม่ง คือไม่มี ulti คือมี ulti ไว้แต่ mana หมดนะครับก็นี่แหละครับเวลาเราแบบโอ้ดูวีล่ายังเอาผมไม่ลงเลยนะในชุดเดียวเพนก็ด้วยเห็นไหม คือกว่าจะเอาผมลงนี่คือใช้แบบใช้ skill เยอะแล้วก็ใช้เวลาเยอะนะผมเพราะงั้นนี่คือการแก้เกมนะผม ก็ผมได้กอดทอยมาแล้วนะ damage ก็มีนะผมแค่นี้ จะไปขึ้นไอ้ดาบสีม่วงต้านเวทเลยก็ได้นะสีม่วงสีชมพูอันนี้นะครับผม คือจะออกก็ได้ไม่ออกก็ได้นะแล้วแต่นะแต่สำหรับผมผมออกนะเพราะว่ามันก็ได้ตีไวด้วยแล้วก็โจมตีด้วยนะผม คือมันก็คุ้มอยู่แล้วนะสำหรับ carry นะผมจังหวะนี้จะขึ้นป้อมบนนะผมบวกกันแล้วนะก็วิ่งเข้าไปนะผมอ่าเพนมาเห็นไหมเพนยังไม่กล้าเข้าเลยนะเพราะว่าเขารู้ไงว่าแบบคือผมสวนได้นะครับผม ulti ของเรามันสวนได้นะ ผมมีกอดทอยด้วยใครจะเข้ามาล้วงนะผมเพนไม่ล้วงหรอกนะ อ่ะเข้ามาเห็นไหมเพนเขาแบบนี้แหละครับผมคือต่อให้เขาเข้ามาปุ๊บเราก็มี ulti สวนเขาอย่างเงี้ยทำให้เขาเสียจังหวะได้นะครับผม โจ๊กเกอร์เลยเป็นตัวหนึ่งที่แก้เกมได้ง่ายนะ คือแก้พวกป่าได้ง่ายป่าเป็นเวทอ่ะเอ้ยไม่ใช่ป่าเป็นเวทดิ เออมันก็นิดๆหน่อยๆนะมันแก้ทางได้อยู่นะแก้พวกเพนได้อยู่นะครับผม คือมันไม่ได้แก้เพนได้หรอก carry ตัวอื่นมันก็แก้เพนได้เหมือนกันนะ แต่มันก็เก่งนะสำหรับโจ๊กเกอร์ผมก็ว่ามันเก่งอยู่นะครับก็ให้ประมาณ B บวกนะแต่ไม่ rank A นะครับผม คือมัน มันได้แค่หนึ่งหนึ่งอ่ะคือ teamfight เนี่ยมันจ่าย damage ได้ช้านะสำหรับโจ๊กเกอร์นะผม แต่ถ้าเป็น late game แบบ late game มากๆเนี่ย ulti มันประมาณสิบวินะเท่าที่ผมจำมานะมันประมาณสิบวิเลยนะ แต่ก็ ulti ไปแล้วก็ตีรัวๆเนี่ยเห็นไหม ก็มันจ่าย damage ได้ช้ามากสำหรับ teamfight นะผมไม่เหมือน carry ตัวอื่นนะ แล้วก็ตีไม่ติดคีด้วยเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ rune คีมา อันนี้ก็ซูมไป เอ้ยไม่ใช่ซูมดิ ยิงบ้องไฟไป โอ้ เรียบร้อย mage เราเก็บงานได้นะผม ได้ triple kill ไปเลยนะ เนี่ยผมได้แบบได้ต้านเวทมาครบแล้วอะ แค่นี้แล้วผมก็ไปออก damage เลยก็ได้นะ จะออกเป็นโบเคนนะผม แล้วก็ บุรานนะครับ คือเอาเจาะเกาะมาแบบแรงๆเลยนะผม หรือจะออกโบเคนดาบแดงก็ได้นะ แล้วแต่เลยโอมิอาร์มต่อด้วยนะครับผม คือยังไงก็ต้องออกดาบแดงนะสำหรับโจ๊กเกอร์นะครับ เพราะว่าเราเล่นสายกึ่งแท้งมาแล้ว เพราะงั้นก็ต้องออกดาบแดงด้วยนะผมจังหวะนี้ผมงงนะไม่เขาล้า buff แดงผมนะครับ ก็ถามไปนะว่าเพื่ออะไรนะครับผม ซึ่งเขาไม่ได้ตอบนะฮะ เขามากันสามคนนะ เวเลส แล้วก็ mage แล้วก็ลิกเตอร์นะผม ส่วนเพน่านี่น่าจะกดคนเดียวนะ เพราะว่าผมก็กดคนเดียวมาเหมือนกันนะผม ตีนกไป เอาเงินมา แล้วก็ตีใส่มังกร แล้วตอนนี้ก็เกมค่อนข้างที่จะนำพอสมควรนะผม ก็ผมกำลังคิดอยู่นะว่าจะออกโบเคนหรือโอมิอาร์มดีในตอนนั้นน่ะ แต่ก็น่าจะโบเคนนะ เพราะว่าเอาเจาะเกาะนะครับ มันจะได้ตีเข้าๆนะผมเอลสูเขาก็ขึ้นเจาะเกาะแล้วด้วยนะ แล้วก็เคลียร์ creep ไปนะผมทีมเราไปบวกกันตรง buff ฟ้านะผม ผมเดินมาพอดีนะ แต่ว่าเสียดายนะผมจะ ulti ใส่วีล่าแต่โอเมนโผล่มาก็เลยต้อง ulti นะ ไม่งั้นโดนจับนะผม ก็ซอยเข้าไปยิกๆคือจะ flicker ยิงนะผม แต่ก็ไม่โดนนะ มันแบบเฉียดฉิวไปนิดนึงจริงๆนะผม <laughs> โคตรเฉียดฉิวนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมโอ้ยเอลสูแม่นอยู่นะทำไปเล่นไหมเพนจะเข้าไหมครับ เดี๋ยวเพนยังไม่กล้าเข้าเลยนะครับผม ต่อให้ ulti เข้ามานี่คือโดนจับทางได้ง่ายเลยนะ เล่นเพนอย่า ulti เข้านะผม ถ้าเป็นไปได้นะ อย่า ulti เข้านะครับ เพราะว่ามันโดนดักทางได้ไงนะ คือผมเล่นเพนมาเหมือนกันนะผมแล้วแม่ง ผม ulti เข้าไปโดนดักทางง่ายชิบหายนะผม เพนก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่หลายคนมองข้ามนะ เนี่ยอ่ะกดเกาะเข้าไปแล้วก็ ulti เข้าไปนะผม ชนะอยู่แล้วนะซูมโดนไปหนึ่งที ไม่ใช่ซูมนี่ <laughs> ยิงบ้องไฟนะผม อ่ะยิงบ้องไฟเข้าไปไม่โดนนะผม หรือโดน ตีป้อมนี่ครับ รออะไร ก็ถ้าเล่นโจ๊กเกอร์เนี่ยมันแยกดันเลนคนเดียวได้นะผมนี่คือผมก็มาดันกลางนะ เพราะว่า creep กลางเข้าเอลสุก็ไปรีเลือดนะผม ก็ดันกลางนะครับ อืม โจ๊กเกอร์เป็นตัวหนึ่งที่เล่นคนเดียวได้ เพราะว่า damage เนี่ยมันเก่งในหนึ่งหนึ่งอยู่แล้วไง ถ้าเกิดฝั่งเขาแยกมากันเนี่ยมันก็พอสู้ได้นะผม แล้วต่อให้เพนแยกมากันเนี่ยคือผมชนะแน่นอนนะ เพราะผมมีทั้งต้านเวทแล้วก็ damage นะครับผม เพราะงั้นโจ๊กเกอร์เลยเป็นตัวหนึ่งที่เล่นคนเดียวได้นะ ในตานี้นะครับผม ตาอื่นก็ต้องดูทีมด้วยนะว่าทีมไหวหรือเปล่าที่จะให้เรามาเล่นคนเดียวนะครับผม เพราะว่าแต่จริงๆเล่นคนเดียวมันก็ได้อยู่แล้วนะ โจ๊กเกอร์มันเป็น damage เดียวไง อันนี้เราก็ ulti ไปเพื่อเอาความเร็วโจมตีแล้วก็จบบ้านนะครับผม ก็ประมาณเนี้ยอ่ะเลือดผมนี่แทบไม่ลดเลยนะ เห็นไหมเล่นสายกึ่งแท้งนะผม มีทั้งเกาะทอได้ลด cooldown มาด้วยนะ แล้วก็ต้านเวทอีก แล้วก็ดาบสีม่วงอีกได้ทั้งตีไว damage ต้านเวท โอ้โห ชนะทางจัดๆนะผม คะแนนผมอันดับสี่นะ เห็นไหม คือจะว่าไงดี ผมก็เงินหนึ่งแล้วก็ตีป้อมรัวๆนะผมเห็นไหม คือคะแนน เอ็ม วี พี เนี่ยมันไม่ใช่ตัวตัดสินทุกอย่างนะครับผม damage เนี่ยผมก็ไม่ได้แย่นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมเห็นว่าผมแค่ไม่ค่อยมีส่วนร่วม fight แค่นั้นเองนะครับผม ก็เลยคะแนนอันดับสี่นะ แต่มันก็ไม่ได้แย่นะผมเห็นว่าเพนก็ฆ่าผมไม่ได้ วีล่าก็ฆ่าผมไม่ได้นะครับ อ่ะส่วนเรื่องไอเทมของโจ๊กเกอร์นะผมผมจะแนะนำเป็นสองเซตนะครับผมเซตแรกก็คือเซตนี้นะเป็นเซตที่กายภาพล้วนๆนะครับผม ก็ รู้ๆกันอยู่แล้วนะว่าโจ๊กเกอร์แพ้ damage เวทหรือแพ้ true damage นะครับผม เพราะงั้นถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นเป็น mage ป่าหรือ damage เวทหรือเป็น true damage ป่าเนี่ยก็ไม่ควรที่จะเล่นเซตนี้อย่างเดียวนะก็ออกไอเทมแก้เกมมาด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับผมเหมือนในคลิปที่ผมเล่นให้ดูนะแต่ว่าถ้าเกิดฝั่งเขาเล่นเป็นตัวพวกลิงป่าอย่างเงี้ยคือเราจะแบบค่อนข้างที่จะคุ้มมากเลยนะออก damage ล้วนๆอย่างเงี้ยเพราะว่าลิงมันตีเราไม่เข้าอยู่แล้วนะเรามี skill เกาะนะครับผม ต้านกายภาพนะครับ อ่ะแนะนำก็ผมแนะนำเซตนี้นะตามปกติที่ใช้กันทั่วไปนะผมเน้นแรงไปเลยไม่ต้องเน้นแก้เกมไม่เน้นอะไรเลยคือเน้นแรงอย่างเดียวนะผมส่วนอีกเซตหนึ่งเนี่ยคือแก้เกมตามสถานการณ์นะก็ อันนี้นะครับผม ถ้าเกิดฝั่งเขาเนี่ยเล่นเป็นเพนป่าคีล่าหรือซิลอย่างเงี้ยมันเป็น damage เวทนะครับผมก็ให้ออกรองเท้าต้านสถานะมานะผมเพื่อมันได้มันได้ต้านเวทไงแล้วก็เกาะทอยนะครับผมถามว่าจะไปต้องออกเกาะทอยไหมผมมองว่า ออกก็ได้ไม่ออกก็ได้แต่ที่ต้องออกเนี่ยผมมีให้เลือกสองอันนะครับผมหนึ่งคือเกาะทอยนะ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็คือตัวนี้นะผมดาบสีฟ้าตัวนี้นะคือมันเป็นต้านเวทอะแต่ถ้าผมแนะนำจริงๆผมแนะนำเป็นดาบสีฟ้าไอ้ไม่ใช่ดาบสีฟ้าดาบสีชมพูนะผม อ่ะผมแนะนำเป็นตัวนี้นะผมก็คือมันได้ทั้งต้านเวทตีไวแล้วก็ damage นะผมคือมันเหมาะสำหรับ carry นะครับตัวนี้เนี่ย เพราะงั้นก็อันนี้ก็คือจะเป็นเซตที่เอามาแก้พวก damage เวทนะผมแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าเอ้ยเรายังแก้ไม่พอว่ะมันยังเอาเราลงในชุดเดียวหายอย่างเงี้ยให้เรา ออกเกาะทอยมาแทน Morning Star นะครับผมถ้าเรารู้สึกว่าแก้เกมเนี่ยยังไม่พอเนี่ยให้ออกเกาะทอยมาแทน Morning Star นะครับผมแต่สำหรับผมผมมองว่ามองว่าเล่นกับทีมเนี่ยคือมันไม่จำเป็นต้องออกขนาดนั้นก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดเราแยกไปเล่นคนเดียวบ่อยเนี่ยให้ออกมานะครับผมเพราะว่าการโดน solo queue นะแต่ว่าคือจริงๆเกมมันเล่น ห้าห้า ใช่ไหม ถ้าเกิดเราไม่มั่นใจว่าเราไปแยกดันแล้วเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์ผมก็ไม่แนะนำให้ไปนะ คืออย่างในคลิปเนี่ยจะเห็นผมแยกดันบ่อยเพราะว่าผมรู้ไงว่าผมสู้ได้นะผมคือผมชนะเอลสู ต่อให้เพนเขามาแบบมาแยกดันหรือมากันคนเดียวเนี่ยคือผมก็ชนะเพนได้นะผมในคลิปมันก็เลยเป็นเป็นคลิปที่ผมแยกดันคนเดียวนะแต่ถ้าเกิดเล่นจริงๆเนี่ยแนะนำให้เล่นเป็นทีมนะเพราะว่าโจ๊กเกอร์มันเก่งแค่หนึ่งหนึ่งนะผมเพราะงั้นมันมีโอกาสที่จะโดนดักฆ่าเนี่ยสองต่อหนึ่งได้นะผม ก็จะออกเกาะทอยก็ได้ไม่ออกก็ได้นะแล้วแต่เลยนะครับ เดี๋ยวจะออกเป็นเกาะเกิดก็ได้นะชิ้นสุดท้ายนะผม เหมือนกันนะจะออกเกาะเกิดก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยสับไอเทมต่อๆนะเพราะว่า ulti ของโจ๊กเกอร์เนี่ยมัน cooldown ไวนะครับผม แค่ประมาณสิบวิเองนะสิบกว่าวินะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับเรื่องไอเทมนะครับส่วนพลังแฝงของโจ๊กเกอร์เนี่ยผมแนะนำให้ใช้พลังแฝงรวยนะก็ เอาเงินอ่ะ คือโจ๊กเกอร์เป็น carry อยู่ดีนะผมถึงมันจะเก่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยแต่มันก็ยังเป็น carry อยู่ดี ถ้าเกิดเรารวยได้เนี่ยมันก็ยังพอที่จะแบกเกมได้นะครับ เพราะงั้นผมแนะนำเอาพลังแฝงรวยนะ สำหรับ rune ของโจ๊กเกอร์เนี่ยผมใช้เป็น rune น้อนแมวนะผมก็คือ rune เดียวกับเอาอีนะ ก็ คือมันเป็น rune เจาะเกราะเก้าสิบสองนะครับผมจริงๆปัดเป็น เก้าสิบสาม ก็ได้นะ คือ rune ตัวนี้เนี่ยมันได้เจาะเกราะประมาณ เก้าสิบ กว่าๆแล้วก็ได้ความเร็วโจมตีความเร็วเคลื่อนที่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่นะ damage เนี่ยมันก็มีนะผมเพราะงั้นผมเลยมองว่าใช้ rune นี้เนี่ยมันน่าจะคุ้มที่สุดแล้วนะสำหรับผมนะครับสำหรับผม สีแดงเนี่ยผมใช้เป็น Onslaught แปด เม็ดนะครับผมแล้วก็ผสมกับ Golden Body มาอีก สอง เม็ดนะเพื่อเอาความเร็วโจมตีนะครับผมส่วนสีม่วงเนี่ยผมใช้เป็น Spirit ทั้งหมด แปด เม็ดนะครับผมก็ เอามาแบบความเร็วเคลื่อนที่ความเร็วโจมตี แปดเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ผสมกับ Assassinate อีก สอง เม็ดนะครับผมมันก็จะได้ความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็ความเร็วโจมตีนะครับผม สอง เม็ดนะ Assassinate สอง เม็ดส่วนสีเขียวเนี่ยผมใช้เป็น rune Dragon Call นะผมเพื่อเอาเจาะเกราะนะ ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะประมาณเจาะเกราะเก้าสิบสาม ความเร็วเคลื่อนที่ความเร็วโจมตีก็อีกคนละสิบนะครับผม มันก็เลยเป็น rune ที่ผมใช้ในหลายๆตัวนะ rune ตัวนี้นะผมใช้ทั้ง อา อี เวเลสอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะหรือจะใช้ตีไวก็ได้นะผมยีน่า วันเดอร์นะผมโจ๊กเกอร์เนี่ยหรือไม่ก็ทอนทอนก็ใช้ได้นะ rune นี้เพราะว่าทอนสมัยนี้ก็เน้นไปที่เจาะเกราะนะผมเพราะว่าใช้กระสุนสีฟ้าซะส่วนใหญ่นะประมาณนี้นะผมสำหรับ rune ของโจ๊กเกอร์นะหรือจะใช้ rune คีก็ได้นะแต่ผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าโจ๊กเกอร์มันแรงที่ skill นะแล้วก็ตีธรรมดานะผมตีธรรมดามันก็แรงอยู่แล้วนะพอๆกับเอลสูนะผม เบากว่าเอลสูนิดนึงอ่ะว่าง่ายๆนะครับผม อ่ะถ้าใครถามว่าทำไมผมไม่อัพคลิปเลยหายไปไหนมาทั้งใน YouTube หรือ TikTok เนี่ยก็ผมหมดไฟนะครับ คือจริงๆเนี่ยตอนแรกผมอยู่ที่ห้าสิบหกดาวแต่ตอนนี้เหลืออยู่ที่สี่สิบสี่ดาวนะครับผม วันนั้นเนี่ยโอ้ย้อนกลับไปหลายวันอยู่นะก็คือตอนนั้นเนี่ยผมอยู่ที่ห้าสิบหกดาวผมกะจะเล่นไปให้ถึงหกสิบดาวใช่ไหมแต่ว่ามันแพ้นะครับผมซึ่งพอมันแพ้เนี่ยแล้วมันแพ้รัวๆเลยนะคือแบบซ่อมดาวก็ไม่ได้อะคือมันแพ้อย่างเดียวนะผมจากห้าสิบหกดาวมันก็เลยเหลือสี่สิบดาวนะครับคิดเอาดิคือสามวันนะผมเล่นทั้งหมดสามวันนะครับผมจากห้าสิบหกเหลือสี่สิบดาวภายในสามวันอ่ะเออ คือแบบผมท้อเลยอ่ะแบบ แบบแทบจะหยุดเล่นเลยนะผมคือผมหมดไฟอ่ะผมก็เลยไม่ได้เล่นเลยนะผมไม่ค่อยได้ทำคลิปด้วยนะก็เลยปล่อยวางไปเลยนะผม จนตอนนี้เนี่ยผมก็กลับมาเล่นแล้วซึ่งตอนที่ผมกลับมาเล่นเนี่ย โทรศัพท์ผมมันตกพื้นหน้าจอมันก็แตกไปอีกนะผมก็จะบอกยังไงเดียคือมันเล่นได้อยู่นะแต่ว่ามันจิ้มไม่ค่อยติดบางบางจังหวะนะแต่มันยังพอเล่นได้นะต้องก็ต้องเล่นตัวง่ายๆอ่ะเล่นตัวง่ายๆเล่นได้นะครับผม ไอ ดี หลักของผมเนี่ยอยู่ที่สี่สิบสี่ดาวส่วน ไอ ดี รองของผมเนี่ยก็อยู่ที่ยี่สิบสี่ดาวนะผมก็ ถ้าเกิดไม่รู้ว่า ไอ ดี รองของผมคืออะไร ไอ ดี รองของผมเนี่ยส่วนใหญ่ผมเอาไว้เล่นกับ เอฟ ซี ไงเอาไว้ช่วยดัน rank เอฟ ซี นะผมแต่ว่าไม่ได้เล่นมาสักพักแล้วก็เลยกลับไปเล่นดูนะผมซึ่งผมก็ดัน rank มาเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่ยี่สิบสี่ดาวนะ แต่ก็นั่นแหละครับผมมันก็เป็นที่โทรศัพท์ผมมาตอนนี้โทรศัพท์ผมมันจอแตกนะครับผม ก็ทำอะไรไม่ได้นะน่าจะอีกสักพักหนึ่งแต่ตอนนี้มันก็ยังเล่นได้อยู่นะครับแต่ก็รอซ่อมอยู่เหมือนกันนะผมน่าจะสิ้นเดือนเนี้ยรอเงินออกนะฮะ แต่ก็น่าจะกลับมาทำคลิปแล้วนะผมผมก็จะเล่น ไอ ดี รองเนี่ยให้ขึ้น Supreme เหมือนกันนะแล้ว ไอ ดี หลักเนี่ยก็จะดันไปเรื่อยๆนะผม ก็ตามนี้นะสำหรับใครที่อยากรู้เหตุผลที่ผมหายไปไม่ได้อัพคลิปนะครับผม เนี่ยครับ ไอ ดี รอง ไอ ดี รองของผมก็อยู่ที่ยี่สิบสี่ดาวนะผมก็ เล่นมายี่สิบสี่ดาวแล้ว ก็นั่นแหละครับ ไอ ดี รอง